มาเร็ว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 
เครียดมากว่าได้เช็ดตาให้หลวงตาเลย กราบลงกราบที่เท้าหลวงตาก่อน หลวงตาต้องมาหาแล้วไปเจ๊มาที่เท้า เห็นไหมกราบมาที่เท้าหลวงตาก่อน หาแล้วลูกหาแล้วหาแล้วลูกไป ไปกับหลวงตา ไปหลวงตามาหาแล้วลูก ไปส่งถวายหลวงตาก่อน สัญญา เดี๋ยวถวายหลวงตาแล้วก็กราบที่เท้ามาให้ กราบ ถวายหลวงตาแล้วก็กราบที่เท้า
มาแล้วมาแล้ว
ถวายหลวงตาแล้วก็กราบ กราบที่เท้า เดี๋ยวหันหลังไปก่อนหันหลังให้หลวงตาดูก่อน นะคะ
ได้เยอะกว่าน้อง ได้เหยียบ
คงอยู่ข้างบน
รักษาวัดป่ารักษาไว้ดี วัดป่า จะเป็นที่ชุ่มเย็น จิตใจของพระและของพี่น้อง ชาวบ้านชาวเมืองทั้งหลาย พระพุทธเจ้า ท่านสำเร็จมา